ครับผมช่วง MUSIC GURU นะครับ
ครับ
มาตอบคำถามจากน้องๆที่ถามผ่านทาง Facebook gmm Music ของเรา
ก็มีคำถามน่าสนใจเยอะแยะเหมือนกันนะฮะ
วันนี้มีหลายคำถามดีๆ ครับ
อันแรกเลยแล้วกันนะครับ พี่ออฟ Big Ass นะฮะ
อืม
ใช้อะไรเล่นโซโล่เพลงเล่นของสูงเกิดมาแค่รักกันลมเปลี่ยนทิศครับ ที่เอาไปจ่อที่ปิกอัพกีตาร์แล้วเสียงมันลากยาวๆ ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็น E-bow
อีโบ
ใช่ไหมฮะ เคยใช้ใช่ไหมครับ
เคยใช้สนุกมากครับน้องๆไปหาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องดนตรีเดี๋ยวนี้มีเต็มไปหมดเลยตัวหนึ่งไม่กี่ตังค์แล้วคือเรื่องเรื่องมันทำหน้าที่เป็นเหมือนแม่เหล็ก
ครับ อืม ครับ
ที่ดูดกับตัวตัว contact ตัวเนี้ยตัวเอ่อปิกอัพตัวนี้นะครับ
อืม เอาไปอังไว้ใกล้ๆ
อ่างไว้ใกล้ๆก็เกิด
แล้วสายมันจะสั่น
ใช่สายมันก็สั่นอัตโนมัติแล้วเวลาเราเล่นมันจะเหมือนเวลาเราเล่นเสียงเครื่องสาย
คล้ายๆไวโอลิน
อ่าสไลด์ก็สไลด์เนอเนอแต่ว่าเวลายากที่สุดของมันคือเวลาเราจังหวะเราเปลี่ยนสาย
อืม อืม
ใช่ไหมเพราะต้องแม่นนิดนึงต้องรอ
มันต้องรอให้มันสั่นคือไปอังไม่ใช่ว่ามันจะสั่นเลยนะ
ติดเลย
มันต้องอังสักพักหนึ่งมันจะค่อยๆ
แล้วมันจะสั่นอ่า
ก็ไปจริงๆไปไปหาดูทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ E-bow E แล้วก็ B O W นะฮะ
ใช่ง่ายๆเลย
อืม
มันคงโบมันคงมาจากเหมือนโบที่สี
โบไวโอลิน ใช่
ไวโอลินนะครับ
E น่าจะมาคำว่า electric ไม่แน่ใจนะฮะ
เออนะเออเป็นไม่ได้ครับผม
เดาเอานะฮะ ไปหาดูนะครับ พี่พลพี่นอครับ metronome ความเร็วปกติมันอยู่ประมาณไหนครับ หรือว่ามันอยู่ที่แต่ละเพลงขอบคุณครับ metronome คือเครื่องวัดจังหวะนะครับ คือปัจจุบันแล้วเนี่ยจะเป็นใช้หน่วยเป็น
อืม
บี พี เอ็ม ก็คือ beat per minute ก็คือกี่ครั้งต่อนาที
อืม
มีเป็นตัวเลขไปนะฮะตั้งแต่ต่ำๆขึ้นไปก็มี หกสิบ
เจ็ดสิบอ่า
แปดสิบไปจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วแต่การฝึก
ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันจะใช้ค่าเฉลี่ยวัดเป็นคำเหมือนคำภาษาอิตาเลียนถ้าผมจำไม่ผิดพวก
อืม
largo
อ่าใช่
ช้ามาก legato presto prestissimo ก็คือวัด
อ่า โมดูเลโต
ใช่ moderato เขาจะบางทีมันก็แทนความรู้สึกเช่น ช่วงช้าแบบสง่างาม
อ่า
ปานกลางหรือว่ารวดเร็ว
อ่า ใช่
เร็วดั่งไฟเผาอะไรอย่างนี้จริงๆนะ
เร็วสนุกสนานเลกาโต้มีอะไรมีหมด
ใช่ ใช่มันใช้เป็นเครื่องวัดความเร็ว ซึ่งไม่มี ไม่มีเอ่อเฉลี่ยกลางนะครับ ไม่มีความเร็วปกติ
อ่า
มันจะเป็นเครื่องวัดความเร็วที่เอาไว้ฝึก
อืม
หรือเอาไว้กำหนดว่าเพลงนี้ใช้ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเป็นเพลงช้าก็จะช้า ถ้าเป็นเพลงเร็วก็จะเร็วนะฮะแล้วแต่เราจะตั้งไม่มีความเร็วปกตินะครับ
อ่าใช่ ใช่มันไม่มีคือจะเรียกว่าไงอ่ะเพลงมันไม่ไม่ได้มีเพลงที่เฮ้ยเพลงนี้เป็นเพลงจังหวะมาตรฐาน
ไม่มีทุกอันมาตรฐานหมด
ไม่มี ไม่มี
คือเพลงช้ามันก็จะเร็วสักประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบอ่าเพลงเร็วก็จะประมาณร้อยสิบ
เจ็ดสิบเต็มที่
ร้อยยี่สิบ ประมาณนี้นะฮะ
อ่าเพลงมีเดียมก็จะประมาณแปดสิบห้าถึงเก้าสิบอะไรอย่างงี้
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่แน่ด้วยนะครับ
อ่า
โอเค พี่นอครับช่วยเล่นท่อน หลัง intro และท่อนฮุกเพลงและเธอไปก่อนให้ดูหน่อยนะครับ
อืม
ผมลองแกะแล้วยังงงๆอยู่เลยนะครับ ผมเล่นไปแล้วนะครับ เพิ่งเล่นวันนี้เอง แล้วก็อัดใส่คลิปไว้เตรียมจะโพสต์ลงใน YouTube ของอ่าแล้วก็มีในใน Facebook ของ gmm Music นะครับ
เจมิวสิกด้วย
ก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับ
อ่าเรียกว่าถ่ายให้เห็นกันจะจะจะเลยตั้งแต่เล่นพร้อมกับเพลงจนแบบพี่นอเขาเล่นเพียวๆให้ดูว่าเดินตรงไหน
จัดให้แล้วจัดให้แล้ว อืม อืม อืม
position ยังไงบ้าง
เหมือนไม่เหมือนก็ว่าอีกทีนะ เพราะไม่
<laughs> เฮ้ยเหมือนที่พี่พี่เล่นเอง
ไม่ได้แกะอ้าวเหรอ
อ่าเออนะ
<laughs> การต่อคอกับ body กีตาร์ไฟฟ้ามีกี่แบบข้อดีต่างกันอย่างไร เท่าที่รู้นี่มี สอง แบบ ก็คือ neck to
อย่างนี้
กับ neck to กับ bolt on
อืม
ใช่ไหมฮะ เอ๊ะ มันมีอีกอย่างป่ะ หรือมี สาม อย่าง bolt on bolt on คือแบบนี้ ก็คือต่อ neck to คือจากคอ
เป็นชิ้นเดียว
อ่ารู้สึกจะมี สอง อย่างนะ
ครับน่าจะมีสองอย่าง
นะสองอย่าง คือ neck to ก็คือจากคอกับกับ body เนี่ยจะเป็นชิ้นเดียวกันไปเลย
อ่า
อ่าซึ่ง
คือจะไม่มีรอยต่อตรงน็อตเนี่ยน้องๆครับ
ใช่ อันนี้คือ bolt on ก็คือมีน็อตต่อนะครับ
ใช่
ข้อข้อดีก็คือ neck to เนี่ยมันจะเปลี่ยนคอไม่ได้แต่มันก็จะได้เสียง
อืม
sustain ที่ที่ยาวกว่า
อืม
อย่าง neck to เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอ่อ bolt on ก็สามารถจะเปลี่ยนคอได้แต่ว่าก็
ครับ
เขาว่ากันว่า sustain จะสั้นกว่า พอรู้สึกไหม
อืม ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกใช่ไหม
ผมไม่รู้สึก
ใช่ จริง ๆ แล้วมันก็อยู่ที่คนเล่นมากกว่านะ
เออผมไม่รู้สึกเลย
อืม แต่ว่าบางคนบางคนก็ชอบ
เฉยมาก
bolt on บางคนก็ชอบ neck to
เคย เคยใช้พี่ที่เป็นเอ่อหรืออีกอีกอันหนึ่งที่เรียกว่า set neck
อ่า set neck ใช่ มันจะมี สาม อย่าง set neck เป็นยังไงนะ
set neck คือที่ผมใช้ Schecter set neck ก็คือลักษณะคล้ายๆ
คล้ายๆ neck to ไหมแต่มันมาแค่นี้
ตัว next to พี่ก็คือ เออมันมันไม่รู้มันมาถึงไหนแต่รู้ว่าเป็นไม้ชิ้นเดียวต่อมาเข้า body เลย
ใช่ใช่มัน
คือจะไม่มีรอยต่อตรงน็อตเนี้ย
เท่าเท่าที่จำได้เหมือน set neck มันจะมาแค่เนี้ย ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ แต่ neck to นี่คือทั้งยาวมาถึงนี้เลยใช่อืม
คือช่องยาวตรงนี้เลยครับ คือ ไม่ได้รู้สึกขนาดว่าโอ้โห sustain มันสั้นลงเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างพวก
ใช่
distortion หรือ overdrive ที่เราใส่ไปมันมี sustain ที่มันช่วยอยู่แล้วก็เลยไม่ได้
อืม ครับ
ไม่เคยเทียบกันเนาะคือเรื่องเรื่องไม่เคยเอามานั่งเทียบว่าสมมติกีตาร์คนละตัว
อืม อืม
จริงๆมันต้องกีตาร์ยี่ห้อเดียวกันแต่คนละแบบ
อื
เพราะฉะเพราะมันถึงจะได้ถึงจะได้
มใช่ใช่
character ที่ปิกอัพตัวเดียวกันแต่แค่ต่างกันแค่คออย่างเงี้ยเราจะวัดง่ายหน่อย
อืม แต่ความสนุกของ bolt on คือบางทีมันเปลี่ยนคอได้ไง
เออ
เราถอดคอนี้เอาคอนี้ไปใส่ตัวนั้น เอาคอนั้นมาใส่ตัวนี้อะไรเงี้ย
ใช่
ก็ก็สนุกดี
ใช่ ใช่
ก็เท่าที่รู้เท่าที่รู้นะครับที่จำได้จะมี สาม อย่างก็คือ set neck neck through แล้วก็ bolt on นะครับ
อ่า ครับ
สาม อย่างนะฮะ อืมทำไมกีตาร์หัวตัดจึงไม่ค่อยนิยมครับ พูดถึงกีตาร์หัวตัดก่อนกีตาร์หัวตัดก็คือกีตาร์ที่
ที่ไม่มีหัวตรงนี้
มีแค่นี้ฮะ
กุดเลยตรงนี้
แล้วส่วนใหญ่ก็จะมี zero fret ก็คือ fret ตรงนี้นะฮะคือ fret ศูนย์
อืม ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วจะไปตั้งสายฝั่งนู้น
ตั้งแต่ที่นี่หมุนเอาเหมือน Floyd Rose ลักษณะคล้าย Floyd Rose
จริงๆแล้วเท่าที่เคยเห็นก็คือคุณชุใช้คุณชุซิลนะฮะก็คือเป็นกีตาร์ที่ไม่มีไม่มีหัวนะฮะ
พี่ชุ นี่หัว ยี่ห้อ Steinberger
ผม ใช่ผมเดาว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันใช้สาย double ball
ใช่
และ double ball หาซื้อค่อนข้างยาก
คือ double ball ที่น้องๆนึกภาพตามปกติเราใช้สายกีตาร์ปกติเราจะมีไอ้ลูกกลมๆเนี่ยเพื่อเพื่อรั้งสายไว้ที่หย่องข้างหลังเนี่ยข้างเดียวแต่พอมันเป็นหัวตัดมันจะต้องมีสองข้าง
ครับ อืม ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วใช้ฝั่งนี้ดึงเอา
อืม
ใช่ไหมข้างนี้จะเป็นข้างที่ยึดตายที่ตรงหัวนี้
อืม ครับ
นะครับอันนี้มันเป็นอันนึงที่หายาก
แล้วก็มีอุปกรณ์หนึ่งที่ ออกแบบมาเพื่อให้ใส่สายปกติกับหัวตัดได้คือเขาเป็นอะแดปเตอร์ที่อยู่ตรงนี้ฮะไว้หนีบคราวนี้มันก็จะเพิ่มความยุ่งยากเข้าไปอีก
อ่า ใช่ อ่า
สาเหตุที่มันทำเป็น double ball ไว้ใช้เพราะว่ามันง่ายต่อการเปลี่ยนสาย
อืม
มันใส่ปั๊บมันก็ล็อกเลยความยาวตัวนี้ดึงอีกนิดหน่อยแค่นั้นเอง
อ่า ใช่
ผมว่าน่าจะน่าจะเป็นเรื่องของการหาซื้อสายใส่ยาก
ใช่
แต่จริงๆแล้วผมว่ามันสะดวกมากนะแล้วก็ราคาก็เรียกว่าสูงทีเดียวนะกีตาร์ประเภทอย่างนี้ต้องถามคุณชูครับวันหลังเนี่ย
อ่า สูงสูงสูง
ถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยจะถามเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วกัน
ถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยเคยลองเหมือนเอามาเล่นนะทางทางผู้นำเข้า
ฮะ
Steinberger มาให้ใช้ผมใช้อยู่
ดีไหม
คือ ส่วนตัวแล้วเฉยๆเพราะว่าด้วยความที่โอเคกีตาร์
อืม
Steinberger เนี่ยเป็นกีตาร์ที่ค่อนข้างแรงเพราะว่าใช้ปิกอัพรุ่นที่ผมได้มาเป็น
ครับ
อี เอ็ม จี
อ๋อ
เป็น อี เอ็ม จี ทั้งทั้ง
ฮัมซิงฮัมปะ
เออไม่เป็นสองตัวเลยพี่
humbucker สองตัวอืมแล้วก็มีคันโยกเป็นของตัวเองอืม
humbucker สองตัวเลย ก็ อามีคันโยกของตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่มีหนึ่งคือมันเป็นกีตาร์ที่ผมรู้สึกว่าเราไม่ได้ยินเสียงไม้มัน
อืม
อันนี้เป็นอันนึงที่ผมรู้สึกแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
ครับ
character แบบนี้อาจจะไม่ใช่เรา
อืม
ก็เลยไม่ได้ใช้แต่เคยเอามา
แต่
test
มันมีเป็นเบสด้วยนะ
อ่ะใช่มีเบส
Steinberger เป็นเบสแล้ว ข้อดีของมันก็คือ Steinberger เบสที่เป็นหัวตัดเนี่ยมันดันมีเป็นเบสที่มีคันโยก
เฮ้ยเหรอผมไม่เคยสังเกต
จริงมันเป็นคันมันมีคันโยกด้วย Steinberger ที่มันเป็นเบสอะผมเคยมีด้วย
เอาเหรอพี่
แล้วคราวนี้มันมันแตกก็แผ่นพลาสติกข้างในมันแตกแต่อีกคนหนึ่งที่ใช้เป็นประจำเลยคือพี่ก๊อฟทีโบน
อ๋อ
แต่ของแกเป็นยี่ห้อคลายแต่เป็นหัวตัดเหมือนกัน
อ๋อ
เป็นเป็นแล้วพี่ก๊อฟก็ใช้มาตลอด แสดงว่ามันต้องมีข้อดีอะไรสักอย่างนะฮะนั่นคือ
อืม อืม
ถ้าถามว่าทำไมถึงไม่ค่อยนิยมผมเดาว่าน่าจะเป็นเรื่องของการหาสายใส่ยากเพราะมันเป็นสาย double ball นะครับ มีเวลาไหมครับ ได้อยู่ไหมฮะ
อีกสักคำถาม
เล่นดนตรียังไงให้มีสไตล์ของตัวเองครับ
เออ
เอ่อเอาบีบสั้นๆก่อนนะครับก่อนก่อนอื่นน้องก็ต้องหาสไตล์ที่มันชัดเจนกับว่าเราชอบแบบไหนกันแน่ก่อนแต่อย่างหนึ่งคือที่ชัดเจนคือ
ครับ
เราจะมีสไตล์ของตัวเองเป็นที่ชัดเจนได้ผมว่าเราต้องสร้างงานที่เป็นของเราเองด้วยเหมือนแบบว่าถ้าพลต้องแกะเพลง
อืม
Dream Theater เล่น Guns N' Roses เล่นพลก็คงไม่มีสไตล์ของตัวเองพลต้องสร้างวง
อืม
Clash ขึ้นมานั่นแหละ
อืม
เหมือนอย่างนั้น
มันเป็นเรื่องที่ผมว่าผมกับพี่น้องก็ลองคุยกันว่าเอ๊ะทำยังไงที่น้องๆถึงจะรู้ว่าเราจะมีสำเนียงของตัวเองได้อย่างไรนั่นคือโดยการที่คุณต้องมีเพลงของตัวเอง
ครับ ครับ ใช่
คิดชิ้นงานของตัวเอง คิดเพลงของตัวเอง จะเป็นเพลงแค่หนึ่งนาที สองนาที สามนาทีแล้วแต่จะเป็นเพลงป๊อป
อืม
เพลงร็อกหรืออะไรก็แล้วแต่
สนับสนุนให้แต่งเพลง
ใช่
ครับ
อันนี้จะทำให้คุณเจอสำเนียงของคุณ เพราะไม่ เพราะคุณไม่สามารถไปเอาลูกโซโล่เข้ามาใส่ในเพลงเขาได้
ใช่ ก็คือมีเพลงของตัวเอง แล้วก็พยายามดีไซน์งานของตัวเอง แล้วพยายามจะสร้างวิธีของตัวเองขึ้นมาในเพลงของตัวเอง
เนี่ย ใช่
คือถ้าเราเอาเพลงคนอื่นเข้ามา มันก็มันก็อดที่จะเปรียบเทียบหรืออดที่จะเอาของเขามาไม่ได้
ใช
มันจะสร้างสำเนียงของตัวเองบนเพลงของคนอื่น
่
มันก็ผมว่าค่อนข้างลำบาก
และอันหนึ่งที่ที่ตอนนี้ผมตัวผมเองผมได้เห็นน้องๆครับพี่นอคือหลายๆวงเนี่ยเล่นเล่นดนตรีดี
อืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่ไม่ตอบโจทย์ความเป็นตัววงเองคือความที่เขามีกลิ่นของวงวงนั้นวงนี้เยอะไป
ครับ แอบ copycat โดยไม่รู้ตัวอืม
เออ อันเนี้ยมันเป็นอันหนึ่งที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้าสมมุติอยากอยากเอาเงี้ยวงการเพลงเราเราไม่ได้อยากได้เบอร์สองเลย
อืม ใช่ มีหลายคนที่ได้อิทธิพลมาจากพี่ตูนอายกตัวอย่างอยากเป็นพี่ตูนเวลาขึ้นมาร้องเพลง
เออ
แต่ถ้าน้องเป็นศิลปินน้องจะอยากเป็นพี่ตูนไม่ได้
นั่นสิ
พี่ตูนมีคนเดียว
ใช่
อะไรประมาณนี้
โซโล่แบบลูกแบบพี่ยอดเราเอามาใช้ได้แต่มันต้องพลิกแพลงละลูก sweep หรือ
อืม
arpeggio ที่พี่ยอดใช้คุณต้องเลือกแล้วว่ามันจะอยู่ตรงไหนไม่ใช่โซโล่แล้วนะหูเนี่ยเหมือนพี่ยอดเลย
จบแล้วถ้างั้นถือว่าจบไม่มีสำเนียงของตัวเองแล้วอืม
อันนี้จบเลย เสร็จเลย นะครับ มันคือเรียนรู้ที่จะใช้มันที่เรียกว่าถูกที่ถูกเวลา
ใช่อย่างนั้นคือสนับสนุนให้มีผลงานเป็นของตัวเองนะฮะ
เอออันนี้สำคัญ อืม
แล้วก็แต่งเพลงกันเยอะๆ ถ้าเพลงไหนดีก็ลองส่งเข้ามาในรายการ
เออ
ถ้าน้องเจ๋งจริงก็จะเป็นช่องทางในการ present ตัวเองด้วยอย่างหนึ่งนะครับ
ใช่ โอเค ยังไง MUSIC GURU วันนี้ก็มากันเต็มเต็มเหนียวนะครับคำถามดีๆ
ครับผม
หรือมีคำถามอะไรที่สงสัยเนี่ย ส่งกันเข้ามา แล้วเดี๋ยวเราสองคนก็จะช่วยกันตอบให้ครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด ที่ช่อง ห้าสิบเอ็ด หรือรับชมผ่านทางสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง หกสิบ และสามารถ